เวลาซื้อมือถือใหม่ควรจะเตรียมมือถือยังไงเพื่อไม่ให้มีปัญหาจุกจิกกวนใจ เดี๋ยวคลิปนี้ผมมาแนะนำให้ครับ ฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เวลาที่เราซื้อมือถือใหม่เนี่ยนะครับ คนส่วนใหญ่บางคนก็จะเอาซิมใส่นะครับ แล้วก็ใช้งานไปเลยนะครับ ซึ่งเป็นวิธีที่ไม่แนะนำนะครับ โดยเฉพาะใครที่ใช้มือถือยี่ห้อนี้นะครับ เพราะว่าจะมีปัญหา จุกจิกกวนใจเนี่ยมารบกวนเราได้นะครับ ผมก็เลยจะแนะนำให้นะครับ ซึ่งปกติผมจะใช้วิธีเนี้ยกับมือถือใหม่ทุกเครื่อง ไม่ว่ายี่ห้อไหนรุ่นไหนที่ผมซื้อมานะครับ ผมจะทำแบบนี้ก่อนตลอดแล้วทำให้การใช้งานมือถือของผมเนี่ยไม่เคยมีปัญหาเลยนะครับ เพราะนั้น ติดกระดุมเม็ดแรกให้ถูกนะครับอ่ะขั้นแรกเลยนะครับ ให้ดูก่อนนะครับว่าแบตมือถือของเราเนี่ยมีอยู่เท่าไหร่นะครับ ถ้ามีอยู่ไม่ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ให้ไปชาร์จแบตให้เต็มก่อนนะครับ ชาร์จถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่าชาร์จถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยก็ได้นะอ่ะผมก็ไปชาร์จแบตมานะครับ จน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับก็แนะนำนะครับ แปดสิบ หรือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ควรจะให้มีแบตเยอะๆไว้นะครับ เพราะว่าเราจะไปทำการ อัปเดตตัว Android กันก่อนนะครับ ก็ ยังไม่ต้องไปเข้าตัว Mi Account อะไรทั้งนั้นนะครับ ตรงนี้ยังไม่ต้องไป sign in นะครับ ไม่จำเป็นนะฮะ สิ่งที่เราควรจะทำก็คือ ต่อกับ Wi-Fi ครับ เพราะว่าแพ็กเกจนะครับ การอัปเดตเนี่ยมันจะใช้ โควต้าเน็ตค่อนข้างเยอะนะฮะ จะได้ไม่เปลืองเน็ตโทรศัพท์เรานะครับอ่ะแล้วก็ไปหาปุ่ม อัปเดตนะฮะ ใครที่ใช้ MIUI เหมือนผมเนี่ยจะเห็นเป็นปุ่มพวกอัปเดตนะฮะ หรือ Android ยี่ห้ออื่นเนี่ยก็จะหาดูได้ง่ายๆนะครับ เพราะส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเดี๋ยวจะมีแจ้งเตือนมาแจ้งเราเองนะครับ ขอเพียงแค่ เครื่องของเราเนี่ยต่ออินเทอร์เน็ตนะครับ ถ้ามันตรวจพบว่ามือถือไม่อัปเดตนะครับ ให้เรามากดอัปเดตก่อน ยังไม่ต้องเข้าไป sign in อะไรทั้งสิ้นนะครับ อ่ะ เพราะว่าต่อให้เราไม่ log on อะไรเลย เราก็กดอัปเดตได้นะครับ มันต้องการเพียงแค่อินเทอร์เน็ตเท่านั้นนะครับ อ่ะเสร็จแล้วนะครับ กด ดาวน์โหลดอัปเดตนะครับ ตรงนี้ก็จะมีบอกนะครับว่าจะอัปเดตเป็นอะไรนะฮะ อย่างผมเนี่ยอัปเดตเป็น MIUI เวอร์ชัน สิบสองจุดห้า นะครับ ก็จะมีคุณสมบัติอะไรเพิ่มมานะครับ อ่าเขาก็จะมีบอกนะฮะ ตรงนี้ก็ รอมัน อัปเดตนะครับ แนะนำว่าพยายามเปิดหน้าจอค้างไว้นะครับ มันจะดาวน์โหลดได้เร็วกว่าการไป ล็อกหน้าจอหรือปิดหน้าจอเห็นไหมฮะนี่ แป๊บเดียวเองนะฮะห้าร้อยกว่าเมกนะฮะ เสร็จแล้วนะฮะ อันนี้เราก็รอขั้นตอนมันอัปเดตจนเสร็จนะครับ เมื่อ Android อัปเดตเสร็จนะครับ ให้เรากด Reboot โทรศัพท์หนึ่งครั้งนะครับ ตัวมือถือเนี่ยเขาจะแสดงหน้าจอขึ้นมานะครับ เราก็ รอให้มัน ติดตั้งอัปเดต Android ให้ครบถ้วนก่อนนะครับ แล้วค่อยมาทำตามขั้นตอนต่อไป อ่ะ เมื่อ ระบบ ลงข้อมูลเสร็จแล้วนะครับ เราเข้ามาที่มือถือนะครับ ก็ดูว่ามัน อัปเดตมีอะไรที่ ผิดปกติไหมนะครับ อ่ะ อันนี้อาจจะมีอะไรขึ้นมาบ้างก็กดกดเน็กๆไปก่อนนะครับ อ่ะ อันนี้จะย่อไปก่อน ให้เราเข้ามาดูที่การตั้งค่าของ Android นะครับ แล้วก็เข้ามาดู ที่ตัวมือถือนะครับ อ่ะ ถ้าไม่พบอัปเดตใหม่เพิ่มแล้วนะครับ อ่ะ ให้เช็คก่อน มันจะต้องขึ้นว่า no update นะครับ แบบเมื่อกี้นะฮะ เดี๋ยวผมทำให้ดูใหม่นะครับ ให้เช็คให้ชัวร์นะครับว่าขึ้น no update นะครับ ก็คือหมายความว่า มือถือของเราเนี่ยอัปเดต Android เป็นเวอร์ชั่นใหม่ล่าสุดไม่มีอัปเดตใดๆเพิ่มอีกแล้วนะครับ เสร็จแล้วให้เพื่อนๆเนี่ยหาเมนูในมือถือ Android นะครับ ที่เกี่ยวกับการ Reset หรือ factory reset หรือถ้าใครใช้เมนูไทยมันขึ้นว่าคืนค่าโรงงานนะครับ ตรงนี้ถ้าใคร เอ่อเผลอใช้งานเครื่องไปแล้วมีข้อมูลดาวน์โหลดไว้มีรูปมีวิดีโออะไรพวกนี้ backup ก่อนนะครับอ่าไป backup ไว้ที่อื่นก่อนแต่ของผมเนี่ยไม่มีเพราะเพิ่งแกะกล่องมาแล้วก็อัปเดตเลยนะครับถึงบอกว่า แกะกล่องมาเนี่ยควรทำแบบนี้เลย ยังไม่ต้องไปใช้งานจริงจัง ยังไม่ต้องเอ่อไปทำอะไรทั้งสิ้นนะครับ ไม่ต้องเข้า Google ไม่ต้องเข้า Mi Account ไม่ต้องเข้าไม่ต้องทำอะไรเลยนะฮะ มาถึงปุ๊บต่อ Wi-Fi อัปเดต reboot เครื่องแล้ว ก็มาที่ Factory Reset เลย เขาก็จะบอกว่าข้อมูลเหล่านี้นะครับ หายหมดเกลี้ยงนะครับ Account Contact รูปวิดีโอ แอปพลิเคชัน เกมเกิมต่างๆ Backup อะไรพวกนี้หายหมดนะครับ แล้วก็ มันจะมีปุ่มให้เรากดนะครับ Erase all data นะครับ ภาษาไทยก็คือ ลบข้อมูลทุกอย่างออกหมดนะครับ สิ่งที่เราจะต้องกดนะครับ ถ้าเรายังไม่ backup เราไป backup ก่อน แต่ถ้าเราไม่มีข้อมูลอะไรอยู่แล้ว เพราะเครื่องเพิ่งแกะกล่องมาเหมือนของผมเนี่ย กด factory reset เลยนะครับ ซึ่งไอ้เจ้า factory reset ตรงนี้ปกติแล้วนะครับ เพื่อเสถียรภาพที่สูงสุดของมือถือนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Android หรือ iOS เนี่ย เราจะทำกัน ทุกครั้งหลังจากที่อัปเดตตัว โอ เอส ใหม่นะครับ แต่อันเนี้ยก็คือ มันทำง่ายเพราะว่าเครื่องมันยังไม่มีข้อมูล เพราะเครื่องมันเพิ่งซื้อมานะครับ ผมเพิ่งบอกว่ามือถือผมทุกเครื่องเนี่ยผมจะทำแบบนี้หมดนะครับ มันยังไม่มีข้อมูลเนี่ยมันเพิ่งใช้มานะครับ เปิดมายังไม่ได้ใช้เลยก็ให้ factory reset ก่อน เพื่อทำการล้างขยะต่างๆนะครับ ที่เกิดจากพวก cache file ตอนที่เราอัปเดตตัวมือถือนะครับ แล้วเพื่อนๆไม่ต้องกลัวนะว่าเวลาที่มันสร้างข้อมูลคืนค่าโรงงานแล้วเนี่ย เดี๋ยวจะต้องไปอัปเดตใหม่ ไม่ครับ ต่อให้เรากด factory reset ไปนะครับ ตัวมือถือ Android ของเราก็จะใช้เวอร์ชั่นล่าสุดที่มันได้อัปเดตสำเร็จไปแล้วนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าจะต้องไปกดอัปเดตใหม่อีกครั้งนะครับ เพราะว่าค่าโรงงานในที่นี้ได้ถูกแทนที่ด้วยอัปเดตล่าสุดที่เราได้อัปเดตผ่าน Wi-Fi ไปแล้วนะครับ แต่มันจะเป็นแบบใสกิ้งเลยนะครับ เพราะว่าเป็นการเคลียร์ข้อมูลทั้งหมดนะครับ แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปใช้งานจริงจังหลังจากที่ตัวมือถือของเราทำการคืนค่าโรงงานสำเร็จแล้วนะครับ ขั้นตอนนี้จะรอนิดนึงนะครับ เพราะว่ามันจะมีการสร้างฐานข้อมูลนะครับ เตรียมพวกแอปเอิบอะไรต่างๆนะครับ ให้พร้อมใช้นะครับ มากที่สุดนะครับ ช่วงนี้ก็คือให้เรารอนะครับเมื่อมันคืนค่าโรงงานเสร็จนะครับ ก็จะได้หน้าที่เหมือนกับตอนที่เราแกะกล่องเปิดเครื่องขึ้นมาใหม่ครั้งแรกนะครับ ก็มาเลือกภาษาภาษาอย่างผมเนี่ยมันเป็น ROM จีนใช่ป่ะ ก็เนี่ยผมก็เลือกเมนูอังกฤษไปนะฮะอันอื่นก็กดข้ามข้ามไปนะฮะ network อะไรยังไม่ใส่นะครับ กดข้ามไปก่อนนะครับ เพื่อเดี๋ยวจะรีบไปโชว์ให้ดูนะครับว่าเวอร์ชั่นเนี่ยมันก็เป็นเวอร์ชั่นที่ล่าสุดแล้วนะครับอันนี้ซิมผมยังไม่ได้ใส่ด้วยซ้ำนะครับ เพราะว่ามันยังไม่ได้จำเป็นนะครับอ่ายังไม่ได้จำเป็น เอาเครื่องให้พร้อมก่อน โอเค อันนี้ skip ไปก่อน skip skip อ่าอันนี้กดไป Mobile Network กดผ่าน Full Screen Capture โอเค อันนี้เขาก็จะสอนการใช้หน้าจอแบบเต็มจอนะครับ การใช้หน้าจอแบบเต็มจอเนี่ย ข้อดีก็คือไม่มีแถบพวกปุ่ม Home ปุ่ม Back อะไรพวกนี้มานะครับ แล้วก็เนื่องจากไม่มีปุ่มมาขึ้นลอยอย่างนี้ใช่ปะก็สามารถป้องกันไม่ให้มือถือของเราเนี่ยจอ burn ได้ด้วยนะครับ เพราะว่าอะไรที่มันขึ้นซ้ำๆอยู่บนหน้าจอเนี่ยนานๆนะครับ มันก็จะทำให้จอ burn ได้นะครับอ่ะเรามาดูการตั้งค่าของเรานะครับ เห็นไหมฮะ My Device นะครับนี่เป็น M I U I สิบสองจุดห้าจุดสี่ แล้วนะครับ ไม่มีอัปเดตแล้วนะครับ เพราะว่าผมยังไม่ได้ต่อเน็ตนะเดี๋ยวลองต่อเน็ตดูกันอ่ะผมลองต่อ Wi-Fi ดูนะครับ ต่อ Wi-Fi เสร็จแล้วอ่ะเดี๋ยวเรามาเช็คอัปเดตกันดูนะครับ เห็นไหมฮะ ต่อเน็ตแล้วไม่มีอัปเดตขึ้นแล้วนะครับ เพราะนั้นไม่ต้องกลัวว่า เอ่อจะเสียเวลาดาวน์โหลดอัปเดตไปแล้วไปกดค่า reset โรงงานไปคืนค่าโรงงานแล้ว มันจะกลายเป็นเหมือนออกจากโรงงานจริงๆทำไม่ได้แล้วนะครับ นอกจากลง ROM ใหม่นะครับ ก็คือขั้นตอนนี้เป็นอันที่แนะนำมากนะครับ โดยเฉพาะใครที่ใช้มือถือ xiaomi นะครับ และจะชอบพบปัญหา ความร้อนเอ่ยทัชไม่ค่อยดีอะไรพวกนี้นะครับ เพราะว่าพลาด step นี้กันไปนะครับ มือถือยี่ห้ออื่นเป็นหรือเปล่าไม่รู้ แต่มือถือที่ผมซื้อมาทุกรุ่นทุกยี่ห้อผมทำแบบนี้หมดนะครับ ก่อนที่จะไปใช้งานจริงๆนะครับ ผมอยากให้มันคืนค่าโรงงานโดยมือผมเองนะครับ เพราะนั้นเราจะได้เครื่องที่แบบว่า สดใสนะครับ แล้วก็ใช้งานได้จริงอย่างเต็มประสิทธิภาพ แล้วเราจะได้ทดสอบเครื่องของเราด้วยนะครับ เพราะเครื่องเนี่ยเวลาที่เราซื้อมาใหม่มันมีประกัน เจ็ด วัน สิบห้า วันใช่ไหมเราจะได้รู้ว่าเครื่องของเราเนี่ยมันมีปัญหาอะไรไหม ถ้าเรากดคืนค่าโรงงานนะครับ มันเป็นการทดสอบเบื้องต้นว่าเครื่องของเราเนี่ยสามารถทำงานได้อย่างปกติสุขหรือเปล่านะครับ สามารถกลับคืนมาลอมตัวเริ่มต้นล้างหมดได้เลยหรือเปล่านะครับก็เป็นการช่วยตรวจสอบเครื่องเบื้องต้นด้วยนะฮะถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ